คุณรู้ไหมว่าวิกฤต Great Depression ทำให้คนหลายล้านคนสูญเสียทุกอย่าง วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนเรื่องนี้กันค่ะ ตลาดหุ้นตกไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่นะคะ แต่เรารู้ไหมคะว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่สั่นสะเทือนคนทั้งโลก นั่นคือเหตุการณ์ Great Depression ค่ะ วันนี้เราจะย้อนรอยกลับไปดูว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ และทำให้เราที่เป็นนักลงทุนเนี่ยสามารถเรียนรู้จากบทเรียนนั้นได้อย่างไรบ้างค่ะ Great Depression นะคะ ไม่ใช่การล้มละลายของตลาดหุ้นอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการล้มละลายของเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นในสหรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เกิดวิกฤตที่ว่าราคาหุ้นตกลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่าในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะใช้คำว่า Black Tuesday นั่นเองค่ะ พอตลาดหุ้นตกในระดับที่น่าตกใจขนาดนั้นนะคะ จึงทำให้สถาบันหลายๆสถาบันล้มละลายลง และมีอัตราการว่างงานของคนเนี่ยพุ่งสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าวันนี้เรามีเงิน หนึ่งแสน บาท และอยู่ดีๆเนี่ยมูลค่าของเงินเราตกลงภายในวันเดียวเหลือแค่ หนึ่งหมื่น บาท เราจะรู้สึกแย่ขนาดไหนคะ แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวันนั้นนั่นเองค่ะ สาเหตุของวิกฤตครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นมาจากการที่นักลงทุนนะคะ มีความเชื่อมั่นมากเกินไปค่ะ จึงใช้เงินลงทุนที่เป็น Margin Trading นะคะ ในการซื้อหุ้นเป็นจำนวนมาก และเศรษฐกิจสหรัฐเองก็อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการที่เพิ่มดอกเบี้ยเพื่อชะลอเศรษฐกิจลงนะคะ แต่มันกลายเป็นว่าพอเพิ่มดอกเบี้ยจึงทำให้เศรษฐกิจเนี่ยพังมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเศรษฐกิจเริ่มมีการถดถอยลง จึงทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีความมั่นใจค่ะ แห่กันไปถอนเงินในธนาคารค่ะ เมื่อมีการถอนเงินมากเกินไป สถาบันการเงินก็ล้มในที่สุดนะคะ อยากให้เราลองนึกถึงว่าเรากำลังสร้างปราสาททรายอยู่บนพื้นทราย แต่ว่าปราสาทเราเนี่ยสวยงามมากเลย แต่พอมีคลื่นแบบใหญ่ๆ หนึ่ง หนึ่งคลื่นมาซัด ก็ทำให้ปราสาททรายของเรานั้นพังทลายค่ะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเปรียบเหมือนปราสาททรายที่พังทลายเลยค่ะ ซึ่งบทเรียนสำคัญที่เราที่เป็นนักลงทุนได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ สรุปออกมาเป็น สาม ข้อด้วยกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องลงทุนโดยที่เราจะต้องมีความรู้ค่ะ และก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งที่เราจะลงทุนเนี่ยให้ดีนะคะ ข้อสองนะคะ ก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงค่ะ เราไม่ควรเชื่อมั่นสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งค่ะ ควรจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงแบบเหมาะสมตามแบบฉบับของแต่ละคนนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ข้อ สาม คือเรื่องสำคัญค่ะ คือเราจะต้องวางแผนเงินสำรองฉุกเฉินไว้ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ อย่างน้อยก็ สามถึงหก เดือนนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ก็ควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย หนึ่ง ปีค่ะ จากวิกฤตครั้งนั้นนะคะ ส่งผลมาถึงโลกการเงินในทุกวันนี้ค่ะ อย่างเช่นการที่รัฐบาลนะคะ ได้มีมาตรการในการควบคุมเศรษฐกิจมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังมีมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างเช่นการพิมพ์เงินเข้ามา เพื่อลดภาวะวิกฤตที่รุนแรงค่ะ และที่สำคัญเลยนักลงทุนก็ได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงได้มากขึ้นนะคะ ในปัจจุบัน ยกตัวอย่างให้เห็นชัดนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า สองพันแปด Financial Crisis ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ สองพันแปด Financial Crisis เนี่ยก็หนักนะคะในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ว่าไม่หนักเท่าตอนที่เกิด GreatDepression ค่ะ เพราะว่าคนในสมัยปี สองพันแปด เนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่าการเกิด Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเกิดผลกระทบอย่างไรบ้าง จึงทำให้สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วกว่านั่นเองค่ะ GreatDepression ไม่ใช่เรื่องที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ แต่ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ เพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตค่ะ การเรียนรู้จากประสบการณ์ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ และนำมาปรับใช้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ฉลาดที่สุดค่ะ